สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินมี ID บ้านของคนรวยมาแจกทุกคนอีกแล้วนะคะ ทุกคนคะเตรียมสมุดปากกาจด ID ไว้เลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าบ้านหลังนี้แบบว่ามันสวยมากจริงๆเลยนะคะ อะตอนนี้เดี๋ยวแอดมินจะวาง ID แรกให้ก่อนเลยนะคะ ก็คือ ID บ้านหลังนี้เราต้องใช้สอง ID นะคะ ทุกคนถึงจะได้บ้านเขาจะ perfect สวยมากแบบว่า โคตรแบบว่าน่าอยู่มากเลยนะคะ ทุกคนอ่ะตอนนี้เราก็ขอเปลี่ยนมือเอ่อปล่อยมือพระเอกก่อนนะคะ ทุกคนอ่ะ ว่าจะปล่อยมือพระเอกจับมือพระเอกคืนช่างงั้นเลยอ่ะอ่ะตอนนี้เราก็ เปลี่ยนเป็นอุ้มพระเอกไปแล้วกันนะคะอ่ะขี้เกียจเปลี่ยนว่าขี้เกียจให้พระเอกก็อุ้มเราไปไงคะทุกคนอ่ะเราอุ้มพระเอกไปแล้วกัน ว้าวนี่ไงคะทุกคนบ้านหลังนี้แบบใหญ่มากแล้วก็สวยมากจริงๆเลยนะคะ ทุกคน อ่ะตอนนี้เราก็วางพระเอกก่อนแล้วกันนะคะ เราก็ต้อง save ID แรกไปก่อนนะคะ เพราะว่าบ้านหลังไหนที่เขาใช้สอง ID เขา ต้อง save ID แรกไปก่อนถึงจะได้บ้านโคตรว่าจะ perfect มากเลยนะคะ ทุกคนมันสวยมากจริงๆ ก็เลยอยากให้ ทุกคนมารีวิวหรือว่ามาทำละครก็แล้ว แต่เพราะว่ามันสวยมากๆจริง ๆ นะคะ ทุกคน อ่าตอนนี้เราก็ต้อง save ID แรกไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าแอดมินจะ save ID ไว้เยอะไงคะทุกคนก็เลยไม่ได้ยังไม่ได้ลบออกนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ มันจะเสียเวลานิดนึงแล้วก็กดตรงนี้จนกว่ามันมีจุดๆแบบนี้แล้วก็เราก็จดกด save ID นะคะ แล้วแต่นะคะ แอดมินก็ พิมพ์ว่าแอบแล้วกัน จะได้จำง่ายๆนะคะ ทุกคนนี่ไง แอบนะคะ แล้วก็ save ID ไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอา ID หนึ่งออกก่อนอ่ะ ID ที่หนึ่งออกก่อนแล้วก็วาง ID ที่สองให้นะคะ ID ที่สองของเรามีเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็หกสามสอง ศูนย์สี่เจ็ดศูนย์ค่ะ แล้วก็ เก้าแปดสองเจ็ดค่ะ ก็อันนี้ก็คือ ID ที่สองของเรานะคะ ทุกคนถึงจะได้บ้านแบบว่าอันดับแบบรวยมากแล้วก็สวยมากๆด้วยนะคะ ทุกคนนี่ไงก็คือบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนสวยมากๆจริง ๆ เลยนะคะ เวลานี้เสร็จแล้วเราก็ save เราก็กดเมื่อกี้ add ใช่ไหมคะทุกคนแล้วก็กดไปข้างล่างนี้เลย ถึงที่แบบว่าเขาจะประกอบให้เลยว่าบ้านของเราจะมีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะบ้านที่เรามารีวิววันนี้โคตรจะสวยมากแล้วก็ ใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนมันสวยมากๆจริงๆก็เลยอยากให้ทุกคนมารีวิวไงคะแบบแอดมินเนี่ยเวลาจะเจอบ้านหลังไหนที่แบบสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนละบ้านหลังใหญ่แล้วก็สวยอย่างเงี้ยแอดมินจะชอบมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็เลยอยากให้ทุกคนมารีวิวเหมือนแอดมินเลยนะคะ อ่า ตรงนี้ก็เป็นโรงรถของเขานะคะ ทุกคน รถอันสวยงดงามซะเหลือเกินนะคะ แต่ที่จริงอ่ะเราจะเข้าทางประตูนี้ก็ได้ก็แล้วแต่นะคะ เราจะทะลุมาประตูนี้เราก็เข้ามาถึงข้างในนี้อย่างนี้นะคะอ่าลืมไปเราลืมชวนพระเอกนะคะ ทุกคนพระเอกเขาก็ยืนรอเรา นะบ้านนะอ่ะตอนนี้เราก็ชวนพระเอกไปก่อนให้เข้ามากับเราด้วยนี่ก็ตอบโอเคละ ตอบโอเคแล้วก็เดินมาเลยค่ะเราไปดูข้างในกันนะคะว่าข้างในของเขาจะสวยขนาดไหนนะคะตอนนี้แอดมินก็ได้ยังยังไม่รู้นะคะทุกคนว่าข้างในของเขาจะสวยขนาดไหนอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน โอ้โห มันแบบสวยอันดับแบบ มากๆเลยนะคะทุกคนนี่ไงมันจะมีโซฟาแบบ จะได้แบบแค่เห็นโซฟาอย่างนี้ก็รู้แล้วว่ามัน แบบอันดับคนรวยขนาดไหนอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนเพราะมันสวยมากๆจริงๆอ่ะ เขาเข้าใจสร้างมากเลยก็คือว่า เขาเก่งมากๆจริงๆนะคะทุกคนดูห้องนอนของเขาสิคะ ห้องนอนของเขาแบบโคตรจะน่านอนมาก มันใหญ่อะทุกคนมันใหญ่แล้วก็แบบเขาจัดพื้นที่มาแบบว่าสวยมากก็ทำสีสันแบบว่ามันน่ารักดีนะคะ ก็เลยโอ้โหแอดมินก็ได้วาง ID ให้แล้วนะคะทุกคนเราต้องใช้สอง ID นะ ถึงจะได้บ้านโคตรจะสวยขนาดนี้นะคะ อ่าตรงนี้ตอนนี้เมื่อกี้แอดมินกดโดนอะไรก็ไม่รู้ มือแอดมินจะแบบ เห็นบ้านสวยๆแล้วแบบว่า มันรั่ว มันจะกดรั่วไปเลยนะคะทุกคนมันสวยมากอะแบบ เข้าใจสร้างมามากๆเลยนะคะทุกคนแบบเข้าใจสร้างแบบ ก็จัดเต็มสุดๆเลยนะคะตอนนี้ อ่ะลืมไป เราก็ไปดูในครัวดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างโอ้โห ทุกคนคะนี่เป็นห้อง แบบ เอ่อโต๊ะทานข้าวอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนจะเป็นแบบครอบครัวใหญ่อะไรอย่างนี้นะคะทุกคนนี่จะมีเก้าอี้อยู่แปดเก้าอี้นะคะเฮ้ย เขาทำแบบว่าเก่งมากแบบ สไตล์ของเขาจะน่ารักมากเลยนะคะทุกคนสีสันแล้วมันสวยเวอร์เลยอะ ทุกคนก็คิดดูว่าสมมติว่าถ้าเรามีบ้านแบบนี้เราจะทำยังไงแบบว่าโคตรจะมีความสุขขนาดไหนนะคะทุกคน เฮ้ยเขาทำสร้างมาเก่งมากดูตู้ซักผ้าของเขาสิคะ ตู้ซักผ้ารุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะเนี่ยแบบ เข้าใจสร้างมาจริงๆเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นแบบห้องน้ำของเขานะคะทุกคนค่ะเฮ้ย หลังนี้ก็คือแบบว่า สุดของสุดบ้านแล้วจริงๆเลยนะคะทุกคนอ่ะตอนนี้เราก็ แอดมินน่าจะเดินยังไม่ทั่วบ้านสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าว่าแบบ บ้านของเขาใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคนค่ะอ่ะตอนนี้เราก็อยากรู้ละว่าข้างบนของเขาจะมีอะไรบ้างขนาดเดินแบบ ข้างล่างนะคะทุกคนเกือบจะครึ่งชั่วโมงละ <laughs> เพราะว่าบ้านของเขามันใหญ่มากมากของมากจริงๆเลยค่ะทุกคนค่ะ อ่ะตอนนี้เราก็เข้ามาอีกห้องนี้ก่อน ห้องนี้ห้องที่อบอุ่นสุดๆจะมีห้องเด็กด้วยนะคะทุกคนแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็นอนตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ เฮ้ยเขาสร้างมาเก่งมากค่ะทุกคน มันสวยมากจริงๆเลยอ่ะนี่เป็นห้องนอนนะคะทุกคนเป็นห้อง นอนแบบว่าครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบอะไรอย่างนี้นะคะ เฮ้ยน่าอยู่มาก แบบใครทำบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนขอบคุณมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาสร้างมาแบบว่า เก่งมากแอดมินได้มารีวิวบ้านหลังนี้ก็จะมีความสุขมากเลยนะคะ ทุกคน อ่าตรงนี้ก็มีอีกห้องหนึ่งนี่นะ ห้องที่แสนอันน่ารักซะเหลือเกินนะคะ อันนี้ก็มีแบบโต๊ะตั้งตัวแล้วก็มีห้องนอนโอ้โหแอดมินจะชอบสุดๆเลยบ้านไหนที่หลังใหญ่ๆแบบนี้นะคะทุกคนแบบมันเป็นอลังการนะรู้สึกว่า ตัวเองอยู่เมืองนอกอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมแบบรู้สึกว่าตัวเองอยู่ประเทศไหนก็ไม่รู้แบบ ประเทศที่ดูดีมากที่สุดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่าเขาสร้างบ้านออกมาแบบนี้แบบ มันสวยมากจริงๆเลยอะก็เลยแบบ ไม่รู้เลยว่าตัวเองอยู่ประเทศไหนนะคะ นี่ไงตรงระเบียงของเขาก็แบบ เขาจัดเต็มมากค่ะทุกคนมันสวยมากๆจริงๆเลยอะแบบเดินทั้งวันก็ไม่ทั่วบ้านนะคะแบบ เขาสร้างออกมาเก่งมากตรงนี้ระเบียงฝั่งนี้ก็มีแบบโต๊ะทาน ขนมอะไรก็แล้วแต่แบบชิลๆอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนแบบนั่งชิลๆอะไรอย่างงี้นะคะ อุ้ยมันน่ารักมากเลยอะ เข้าใจสร้างจริงๆเลยนะคะทุกคนแบบ ไม่ธรรมดาอะตรงนี้เราเข้าหรือเปล่าเข้าแล้วหรือเปล่า มันเหมือนแบบที่เดิม หรือว่าแบบ เขาสร้างมาเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ นี่ตรงนี้ระเบียงออกไปอันนี้จะเป็นหลังบ้านแน่เลยนะคะทุกคน แบบเอ้ยขนาดหลังบ้านของเขาจะบรรยากาศก็ดีขนาดนี้นะคะ บ้านหลังเนี้ยแบบคุ้มอะเวลาเรามาแล้วมารีวิวอะรู้สึกว่าตัวเองอะแบบ เก่งมากแบบไม่ใช่เก่งมากรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากเลยนะคะทุกคนที่ได้มารีวิวบ้านหลังนี้นะคะเพราะว่า เขาจัดมาแบบว่ามันสวยมากจริงๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่าบ้านหลังนี้ใหญ่มากเลยนะคะแอดมินน่าจะเดินยังไม่ทั่วบ้านสักเท่าไหร่ทุกคนและแอดมินก็ได้วาง ID ให้แล้วทุกคนก็มารีวิวกันเองเลยนะคะก็คือตอนนี้แอดมินก็ขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีนะคะอย่าลืมกดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจหา ID บ้านใหญ่ๆหลังใหญ่ๆสวยๆแบบนี้มาแจกอีกนะคะตอนนี้แอดมินก็ขอลาทุกคนไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ